ซี บี โอ ชี้สหรัฐอเมริกาเตรียมใช้ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์พัฒนากองกำลังนิวเคลียร์เสริมอำนาจนิวเคลียร์ในการแข่งขันครั้งใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่ใหญ่มากๆนะคะ และเกี่ยวพันกับอนาคตของความมั่นคงของโลกเราด้วยนะคะ นั่นก็คือมันมีข่าวข่าวจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ตอนนี้ก็กำลังรีบเตรียมนะคะ ทุ่มงบประมาณมหาศาลเกือบ หนึ่ง ล้านล้านล้านดอลลาร์นะคะ ภายในอีกสิบปีข้างหน้า เพื่อพัฒนาบำรุงรักษากองกำลังนิวเคลียร์ของตนเองค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะ ที่ต้องการที่จะขยายอำนาจต่อนะคะ ในด้านของนิวเคลียร์มากขึ้น ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่แบบอาวุธอย่างเดียว แต่การสะท้อนถึงการแข่งขันในด้านของยุทธศาสตร์ค่ะ ความเสี่ยงที่ของสงครามด้วย แล้วก็ทิศทางของโลกนะคะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย ก็มีหลายปัจจัยเลยนะคะ ที่ทำให้รัฐบาลของอเมริกานะคะ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น เริ่มที่จะพัฒนาหลายๆอย่างนะคะ เพื่อป้องกันตนเองได้ค่ะ โดยเมื่อไม่นานนี้นะคะ สำนักงานงบประมาณด้านรัฐสภาของสหรัฐนะคะ หรือ ซี บี โอ นะคะ เขาได้ออกเอกสารคาดการณ์ในระยะอีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ ก็ประมาณปี สองพันยี่สิบห้า จนถึง สามสิบสี่ นะคะ โดยระบุว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะใช้เงินนะคะ ราวๆ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีเนี่ยเพื่อดำเนินการปรับปรุงแล้วก็ทำการเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบนิวเคลียร์ของตนเองค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบการคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านั้นนะคะ ตัวเลขเนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์เลยค่ะ หรือราวๆก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งว่าสูงมากๆนะคะ ในระยะเวลาเพียงแค่ สอง ปี ในการที่จะทำโครงการนิวเคลียร์ให้มันแบบก้าวหน้าได้มากกว่านี้นั่นเอง รายละเอียดนะคะ งบประมาณเกือบ หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยเขาจะใช้เป็นอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะที่เขาจะใช้ไปนะคะ ก็คือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่พันล้านดอลลาร์เนี่ยก็สำหรับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์นะคะ พวกขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ไอ ซี บี เอ็ม เอส รุ่นแบบ แอล จี เอ็ม สามสิบห้า เอ นะคะ เป็น Sentinel ที่จะมาแทนเจ้า Minuteman สาม เดิมค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งขีปนาวุธยิงเรือดำน้ำนะคะ อย่าง เอส แอล บี เอ็ม เอส นะคะ รุ่นใหม่ที่จะปรับปรุงให้เรือดำน้ำชั้นของโคลัมเบียค่ะ และขณะที่เครื่องบินทิ้งระเบิดใหม่อย่าง บี ยี่สิบเอ็ด Raider นะคะ ก็จะใช้เหมือนกันนะคะ ในการทำภารกิจส่งหัวรบนิวเคลียร์ แล้วก็การโจมตีระยะไกลด้วย เรียกได้ว่าก็มีหลายรุ่นเลยนะคะ ที่จะใช้หัวรบนิวเคลียร์มากขึ้นนะคะ ถ้าสมมติงบประมาณเหล่านี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งล้านล้านดอลลาร์เลย ถัดมานะคะ เป็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่พันล้านดอลลาร์นะคะ ก็จะใช้สำหรับในเรื่องของระบบควบคุมสั่งการ และก็การสื่อสารนิวเคลียร์หรือ เอ็น ซี สาม นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเครือข่ายนะคะ ที่คอยควบคุมในการใช้ แล้วก็การป้องกันการโจมตีจากทางนิวเคลียร์ค่ะ ต่อมานะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามพันล้านดอลลาร์เนี่ยเขาก็จะใช้ในเรื่องของห้องปฏิบัติการพัฒนาหัวรบ แล้วก็สนับสนุนการซ่อมบำรุงค่ะ สิบห้าพันล้านดอลลาร์นี่ก็สำหรับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนะคะ พวกระเบิดนิวเคลียร์ลูกเล็กอย่างเงี้ย ที่ใช้กับเครื่องบินรบอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่อาจจะเอาไปติดตั้งในอนาคตนะคะ และขีปนาวุธร่อนเองที่ก็จะยิงจากเรือดำน้ำเช่นกันหรือ เอส แอล ซี เอ็ม เอ็น นะคะ ที่ก็จะไปติดเช่นกันค่ะ และอีกอันนึงนะคะ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพันล้านดอลลาร์นะคะ ที่เขาจะใช้ไว้สำรองสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะไม่คาดคิดในอนาคตเองก็เหมือนเป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นก็พวกต้นทุนโครงการนะคะ ที่อาจจะบานปลายอย่างเงี้ย คือตั้งงบประมาณไว้เท่านี้ แต่อาจจะเกินมากกว่านี้ก็จะมีเงินสำรองไว้นะคะ ในการจะใช้แทนนะคะ ในเหตุการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดนั่นเอง หรือพวกเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่เปิดเผยในช่วงนี้นะคะ ก็จะยังคงเงินไว้ก่อนในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อมันมีอะไรแบบใหม่ๆ หรือว่ามันมีอะไรเกิดไม่คาดคิดอย่างเงี้ย ก็จะสามารถตั้งรับได้ทันค่ะ ถ้ามองในมุมมองเชิงของนโยบายนะคะ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมันก็กระจายอยู่สองหน่วยงานหลักๆนะคะ ก็คือกระทรวงกลาโหมหรือ ดี โอ ดี นะคะ ที่เขาก็รับผิดชอบในการส่งมอบค่ะ พวกเครื่องบิน เรือดำน้ำ แล้วก็ขีปนาวุธค่ะ ในขณะที่อีกกระทรวงนึงนะคะ ก็จะเป็นกระทรวงพลังงานของสหรัฐค่ะ หรือ ดี โอ อี ที่เขาก็รับผิดชอบในด้านของหัวรบและห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งก็แยกย้ายกันไปนะคะ ในการจะพัฒนาโรงงานนิวเคลียร์นะคะ หรือพัฒนานิวเคลียร์อาวุธนิวเคลียร์ต่างๆ และเมื่อมองในสัดส่วนของงบประมาณแล้วนะคะ ในค่าใช้จ่ายของนิวเคลียร์ก็จะคิดประมาณเป็น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของกลาโหมทั้งหมดเลยในศตวรรษข้างหน้านะคะ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ก็จะลงงบไปที่นิวเคลียร์ ซึ่งก็เพิ่มมาจาก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เยอะมากๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ในระยะเวลาทำการนะคะ เพียง สิบ ปีเท่านั้นก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึง สามสิบสี่ นั่นเอง แน่นอนนะคะ การเพิ่มงบประมาณในด้านขนาดนี้มันต้องมีเหตุผลสำคัญนะคะ ที่ทำไมเขาถึงเพิ่มค่ะ โดย ซี บี โอ นะคะ เขาระบุว่าการพุ่งขึ้นของงบประมาณเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยนะคะ อย่างแรกค่ะ โครงการของ Sentinel นะคะ ซึ่งมันทดแทนเจ้า ไอ ซี บี เอ็ม เก่านะคะ ที่ประเมินว่าค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยอาจจะสูงกว่าที่ตั้งไว้ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพราะต้องพัฒนาตัวขีปนาวุธ อาวุธไซโลต่างๆ เครือข่ายควบคุม แล้วก็ระบบสื่อสารใหม่ๆทั้งหมดมันเลยต้องแบบเพิ่มงบประมาณในด้านของกลาโหมด้านนิวเคลียร์มากขึ้นค่ะ สองค่ะในการพัฒนาระบบ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ด้วยรวมถึงเรือดำน้ำชั้นของโคลัมเบียอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นโปรเจกต์ที่เขาก็ต้องการใช้งานนะคะ ต้องงานงบสูงมากๆ คือแบบงบมันจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอ้พวกของที่มันอยู่ใต้น้ำอย่างเงี้ยหรือว่า ของที่มันแบบอยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้งบในการที่จะแบบว่าสร้างให้มันแบบดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สามค่ะในด้านของยกระดับของระบบ เอ็น ซี สาม นะคะเพื่อให้ทันสมัยต่อการรบแล้วก็การโจมตีทางไซเบอร์จากคู่แข่งด้วยก็จะเป็นการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะสี่ค่ะในเรื่องของแรงกดดันภูมิศาสตร์ค่ะก็ตอนนี้มันก็มีความตึงเครียดนะคะในของทะเลจีนใต้เองในภูมิภาคของอินโดแปซิฟิกเราเองนะคะที่ตอนนี้ก็ตึงเครียดรวมถึงความตึงเครียดในรัสเซียก็ในยุโรปด้วยที่เป็นรัสเซียยูเครนนะคะที่ยังคงโจมตีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็การสิ้นสุดของข้อตกลงการควบคุมอาวุธพวก The New Star เนี่ยที่ตอนแรกก็ตั้งใจนะคะที่จะควบคุมอาวุธไม่ให้ทะเลยเถิดไปมากกว่านี้แต่สุดท้ายนะคะก็ไม่รอดนั่นเองนะคะสำหรับโครงการนี้ที่ต้องการจะตั้งไว้แต่ก็สุดท้ายก็ต้องออกมาโจมตีกันอยู่ดีแม้ว่าในการลงทุนเหล่านี้นะคะมันจะถูกมองว่ามันจำเป็นนะคะเพื่อการป้องปรามภัยคุกคามต่างๆนะคะแต่ก็มีหลายฝ่ายก็แสดงความกังวลเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงของความเสี่ยงนะคะที่ว่าเนี่ยงบประมาณเนี่ยอาจจะ ก้อนใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็เบียดบังการลงทุนในเทคโนโลยีต่างๆพวก เอ ไอ โดรนนะคะแล้วก็จากนี้นะคะมันยังไม่มีสัญญาณของการฟื้นการเจรจาควบคุมนิวเคลียร์ระหว่างมหาอำนาจโลกด้วยก็คือไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรตอนไหนด้วยค่ะเพราะมันก็มีหลายประเทศนะคะเริ่มที่จะพัฒนาเป็นของตัวเองมากขึ้นถ้าสมมติได้พัฒนาเป็นของตัวเองเนี่ยตัวเองก็จะมีอำนาจนะคะในการต่อรองมากขึ้นค่ะ และรวมถึงค่าใช้จ่ายนะคะก็อาจจะบานปลายอีกนะคะในอนาคตด้วยซึ่งมันก็เป็นหลายโครงการอยู่นะคะเพราะว่าในการระยะการออกแบบหรือพวกทดสอบอย่างเงี้ยคืออาจจะใช้งบเยอะนะคะในการจะทดสอบหลายๆอย่างเพื่อให้มันได้ประสิทธิภาพดีที่สุดดังนั้นก็เลยแบบจะเยอะหน่อยโดยสรุปแล้วนะคะการที่สหรัฐอเมริกานะคะเขาทุ่มงบนะคะประมาณมหาศาลเนี่ยเพื่อไปเสริมกองกำลังนิวเคลียร์ในช่วงนี้ก็ไม่ใช่เพียงในเรื่องของเทคนิคการทหารไม่ใช่เรื่องของเทคนิคการทหารเท่านั้นค่ะแต่มันเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างการสำคัญนะคะในของการแข่งขันอำนาจนะคะระดับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งก็มันมีคำถามสำคัญนะคะก็คือการที่เขาเนี่ยไปสร้างกองกำลังนิวเคลียร์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทันสมัยยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้โลกนะคะปลอดภัยขึ้นไหมหรือแค่เพิ่มความเสี่ยงให้มันเพิ่มขึ้นท้ายที่สุดแล้วนะคะการแข่งขันครั้งใหม่เนี่ยจะจบลงที่ไหนนั่นเองก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยจะยังคงแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมหรือว่าเขาจะทุ่มงบประมาณในด้านของตรงนี้เพิ่มขึ้นไหมก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ